På Sommar i P ett också. Ja. Vilken har varit eh, favoriten?
What is that?
Ja, björnbär.
Yeah. <laughs> She, what she say when you have blueberry with you? <laughs> Nothing.
Ja, she said, ah.
Blueberry is free to picking in Sweden for every people.
I Irak har minst ett femtiotal personer dött i den sjukhusbrand som startade igår kväll.
Okay.
Nära det nya jobba.
Rickard come and stop and take coffee.
He come.
Ja, klockan
En grad i söder till tjugosju grader norr.
kvar där.
Vem?
Det var dagens Eko kvart i fem som producerades av Louise Haag.
Maybe
Ja, ni hör ju själva hur hett det ska bli imorgon. Det kommer ju glöda. Eh, Olle Tyrbo heter jag som står här och vi har ju också Håkan Montelius ute på vägarna den här eftermiddagen. Och han som har koll på vägarna ute på trafikredaktionen, ja, han heter Johan Iberg. Och vi börjar med att varna för en stillastående husvagnsekipage. Det var för dig som kommer söderifrån, Söderåkra, E tjugotvå på väg upp mot Kalmar.
Söderåkra.
Strax norr om Ljungbyholm fick jag rapporter om en bil med hus.
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะพ้อกันอยู่ในป่าอีกคือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บลูเบอร์รี่ออกหน่วยนะคะ ทุกคนข่อยจะต้องอาทำเวลานะคะอ่าตอนนี้หมากบลูเบอร์รี่นะก็หน่วยใหญ่แล้วก็สุกหลายแล้วนะคะ แต่ว่าอันที่ยังบ่สุกนะก็ยังมีอยู่นะคะ ปีนี้ก็ดกดกค่ะทุกคน คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนะคะอ่าข่อยขอโทษขออภัยนะคะ ที่ยังบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วนะคะ อ่านทุกเช้าเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะเว้าไวแหน่จักหน่อยเมื่อย <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> ค่ะมาค่ะ มาเก็บหมากบลูเบอร์รี่ซอยข่อยแน่ค่ะ มาอ่าลุ้นกันนะคะว่าปีนี้ข่อยสิได้บลูเบอร์รี่อาจักกล่องนะคะ ตอนนี้ก็มีออเดอร์มาร้อยกล่องคือจังที่ข่อยเว้าให้ฟังแล้วนะคะ แต่ก็เพิ่งเก็บไปได้ประมาณน่ะเจ็ดกล่องเองนะคะทุกคน <laughs> ค่ะมาค่ะ มาลุยกันค่ะ มื้อนี้ ห่อกาแฟมากินนำเด้อค่ะทุกคน ข่อยบอกพ่อใหญ่เอาขนมมานำแล้วข่อยบอกมาอยู่ในรถพุ่น ฮ้อนๆค่ะคันสิถอดเสื้อก็ย้าน ยุงกัดนะคะย้าน เห็บกัด กาแฟก็ฮ้อน มื้อนี้หน่วยใหญ่ๆค่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งค่ะ ทุ่มหนึ่งก็สิกลับแล้วล่ะค่ะใกล้สิเต็มแล้วอันนี้ ว่าสิเอาเต็ม ถังนี่ก็พอดอก
Sawadee krap from the forest. Mm. Go and picking blåbär.
ก็ไล่แล้วคืนไปกลับไปเอาขนม <laughs> กินกับ
Nej, men de har väl, ja, det har ju överallt, Norra Tång och ja, överallt finns det ju.
กาแฟ
Bröm, Brömsebro har väl. Eller Bröm. Får inte köpa några av dem.
ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลาน กิน ลูกนี้
Pappa kan du ge en födelsedagspresent, fyra stycken.
มากินแตงโมกับขนม มันลูกหลานเด้อ
Ja, just det. Då får du köpa en sån här um, strårom, det gillar han. Ja, åttio procent i. <laughs> Nej, det är inget, inget att rekommendera. Köp en sån till han. <laughs> Så det är ju bara borra hål och bulta fast det.
เก็บต่อกันค่ะทุกคนมันสิค่ำก่อน
Och sen så, de jävla kablarna är ju inte roligt i och för sig.
ไปค่ะเฮากลับบ้านทุ่มหนึ่งพอดีค่ะ ไปบ้านกันเด้อเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานเดินทาง อ่ากลับบ้านตลอดปลอดภัยเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ได้ถังใหญ่หนึ่งกับ กับอ่า ปลาหลายค่ะ ก็สิได้ สาม สามกล่องอยู่ดอกค่ะ เพิ่นน่ะยุงออกแล้วค่ะทุกคน ไปพ้อกันอยู่บ้านนะคะ Rensa.
Ja, visst. Men det kanske är mindre blad nu. Inte mycket att rensa.
Nej.
Nej. Okej, take this now. Go. Say hello to YouTube.
มาฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน ได้ท่อเก่าล่ะค่ะ มันบ่เต็มเมื่อวานนี่เต็มก็ซ้ำว่าได้ท่อเก่านะคะ ได้ซ้ำเมื่อวานนี่แหละค่ะก็สิได้สามกล่องนะคะมื้อนี้เก็บโบแบบบ่สะดวกสบายนะคะ เพราะว่ากางเกงมันบ่ยืดนะคะกางเกงตัวนั้นมันเข่ง มันก็เลยเป็นบ่สะดวกสบาย <laughs> กางเกงตัวเมื่อวานนี่มันขาดก้นนะคะ เดี๋ยวสิหยิบใหม่อยู่คันได้เข้าในเมืองมื้อใดค่อยสิไปซื้อใหม่ทำความสะอาดค่ะบัดนี้ต้องใช้เวลาสามชั่วโมงพู้นล่ะค่ะ <laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเลาตักน้ำสิรดผักนะคะเลาเฮ็ดกะคูหลุดลงไปในบ่อนะคะทุกคนเฮ็ดจั่งใดบุค่อยสิเอาขึ้นได้แต่ว่าเลาสิหาแนวเอามาขึ้นอยู่ ผักข้อยสิได้ถูกฝนถูกน้ำบ่ฝนก็บ่ตก เสียเวลานำอั่นทำความสะอาดนี่ล่ะค่ะ สิสามทุ่มแล้วค่ะ ยังทันได้แล้วอยู่ เพิ่งจะได้อ่ากล่องที่สองใกล้จะเต็มแล้วล่ะค่ะ อาจจะเฮ็ดสองกล่องมื้อนี้เพราะว่าเมื่อยแล้ว ปวดหลังนะคะทุกคน ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ แต่ว่ามาดามบ้านนอกก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์น่ะเฮ็ดให้มาดามบ้านนอกมีพลังบวกสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้ป่าออกนะคะ เก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็สิไปเก็บหมากลิงงอน หมากลิงงอนนั่นก็เป็นหมากแดงๆนะคะ อันนั้นก็ขายดีคือกันนะคะทุกคน เขาเอาไปเฮ็ดแยม แต่ว่ามันบ่หลายส่ำอ่า แต่ว่ามันน่ะบ่ดกส่ำหมากบลูเบอร์รี่ดอกค่ะ คลิปเมื่อวานนี้ข้อยเว้าเรื่องผู้หญิงไทยที่ถูกฆ่าข่มขืนในป่าบลูเบอร์รี่นะคะพ่อใหญ่เลาเว้าให้ข้อยฟังว่าตำรวจจับคนร้ายได้ก็ถามนะคะก็อ่าสอบสวนว่าเฮ็ดแบบนี้มาโดนปานใดแล้ว ว่าเฮ็ดมาหลายรายแล้วว่าซั้นค่ะทุกคน มีคนอ่าผู้หญิงจากอ่าประเทศอื่นก็มีนะคะบ่แม่นแต่มีแต่คนไทย ที่ถูกคนร้ายคนนี้น่ะก็น่ะอ่าเฮ็ดบ่ดีนะคะ แต่ว่าสาวไทยคนนี้ผัดโชคร้ายนะคะ คนอื่นน่ะที่ถูกทำเขาก็บ่ไปแจ้งความนะคะเขาคงจะอยากอาย อืม
Men det är vi, ja, du kan duscha.
Ja, idag.
Jag tror vi har lite varmvatten.
อืม
Jag måste kolla ägg.
ถามว่าเมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยอยู่นะคะแต่ว่าแฮ่งอดเอา <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
Tänk så jag säger.
<laughs> พ่อใหญ่เลาไปเอาไข่เก็บไข่ได้จักหน่วยบ่เนี่ย Hur många idag?
Bara tre stycken ägg idag.
Bara tre? Tre stycken. <laughs> ได้สามหน่วย
Idag, vi har tre ägg idag.
อืม
Mm. Lazy chicken.
<laughs> ไก่ขี้คร้าน <laughs> ออกไข่ พ่อใหญ่เลาไปทอดไส้กรอกแล้วสิเอามากินพี่
Vi, vi har ingen senap.
Ingen senap, okej.
Vi köpt.
Bara ketchup. โอ๊ย ปวดขา <laughs> กินไส้กรอกก่อนค่ะทุกคน
Jättegoda korvarna.
มาค่ะทุกคนมากินไส้กรอก
สวัสดีครับ Okay, tomorrow must buy milk. Real milk.
อืม
But you have the gröt, you want what you don't. Can you eat tomorrow? Yeah, maybe old.
อืม
Ah. We could take two sådana. Vill du ha vatten?
Ska jag hämta glas vatten?
อืม Jag kan hämta.
Va?
Jag kan hämta.
Jag?
โอเค ครับ
Ja. Du jobbar.
Maybe I I I told Mia det gott.
Ja. <laughs> Ja, de är jättegoda. Men vi är små, honey. You can take two, three more.
อืม Ja.
Mm.
Ah, två stycken.
Mm. You take very good.
อืม
Det är inte så mycket.
หิวข้าวก็ได้บ่ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิกินแต่ ไส้กรอกนี่ล่ะ
Fint väder.
ฮ้อน
Mm. Det är varma.
อ๋อบ่
Jättevarm, hot. What's the name in Thai?
ฮ้อน
Huh.
ฮ้อน
Pon.
อืม เพิ่นถามว่า อ่า hot warm ภาษาไทยว่าจั่งใด ข้อยเลยว่าร้อน
Pon, korv.
ฮ้อน
Hot dog. <laughs> I don't know why they say hot dog.
ฮ้อน
<laughs> Bye bye, varm hund.
Warm.
And Elvis Presley sing a song, Hound Dog. It's the same thing.
อือหือ
Klockan nu nio, halv tio.
Yeah.
Halv tio snart.
Mm. What's nice? Mm. Chicken นะ
Bird.
เพื่อ
Children.
ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ มาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye. สวัสดีครับ Nej, wrong way maybe. <laughs>
Vad sa du?
Maybe I say wrong way. Way. สวัสดีครับ Bye bye bye.
<laughs>
<laughs> Maybe wrong.